เวลาที่เราเล่นวิดีโอเกม เราเนี่ยครับมักจะสวมบทบาทเป็นฮีโร่เสมอ เราคือคนที่จะมากอบกู้โลก ที่อาจจะต้องต่อสู้กับสัตว์ประหลาดเพื่อความถูกต้อง การจัดการเหล่าศัตรูคือความยุติธรรม แต่มันจะเกิดอะไรขึ้นครับ ถ้าหากว่าความยุติธรรมที่คุณเชื่อมาตลอดทั้งเกม มันเป็นเพียงแค่ภาพลวงตา จะเกิดอะไรขึ้นครับ ถ้าหากว่าศัตรูที่แท้จริง ไม่ใช่บอสใหญ่ แต่มันเป็น ตัวคุณเอง ในคลิปวิดีโอนี้เราจะพาทุกท่านไปพูดถึงวิดีโอเกมที่ตลอดเวลาที่ผ่านมา เรานี่แหละครับ คือตัวร้าย โอเคครับ ก่อนที่เราจะไปชมกันผมก็ต้องฝากท่านช่วยกดไลค์กด Subscribe เพื่อให้เรา G-Content มีกำลังใจในการทำคลิปต่อไปด้วยครับ และเกมที่ว่าจะมีอะไรบ้าง ไปรับชมกันเลย Shadow of the Colossus เกมนี้ถือว่าเป็นงานศิลปะชิ้นเอกของวงการ และเป็นต้นแบบของเกมอินดี้ยุคหลังมากมาย Shadow of the Colossus เป็นเกมที่พัฒนาโดยทางทีม ICO วางจำหน่ายครั้งแรกในปี 2005 บนเครื่อง Play 2 ภายในเกมนี้เราจะได้รับบทเป็นวอนเดอร์ชายหนุ่มผู้เงียบขรึม ที่เดินทางข้ามดินแดนต้องห้ามอันรกร้าง มาพร้อมกับม้าคู่ใจ และก็ร่างไร้วิญญาณของหญิงสาวคนรักที่ชื่อว่าโมโน เป้าหมายของเรามีเพียงหนึ่งเดียวก็คือการชุบชีวิตเธอขึ้นมา ภายในเนื้อเรื่องณวิหารกลางดินแดน เราได้ทำข้อตกลงกับเสียงลึกลับที่ชื่อว่าดอมิน โดยเขามีเงื่อนไขว่าหากต้องการคืนชีพให้กับหญิงสาว เราต้องไปสังหารยักษ์คอลอสซัสทั้ง 16 ตัว ที่กระจัดกระจายอยู่ทั่วดินแดนนี้ โดยรูปแบบการเล่นของเกมนี้ ตัวเกมจะไม่มีลูกน้อง ไม่มี level up เป็นเกม boss rush ที่เราจะต้องตามหาตำแหน่งยักษ์ ปีนป่ายไปตัวพวกมัน หาจุดอ่อนแล้วก็จัดการมันซะ แต่จุดหักมุมของเกมนี้ก็คือ ถ้าหากคุณเล่นไปเรื่อยๆ คุณจะมีความรู้สึกผิดที่เริ่มก่อตัวขึ้นทีละเล็กทีละน้อย เพื่อนๆจะสังเกตว่ายักษ์คอลอสซัสส่วนใหญ่ไม่ได้ดุร้ายเลย บางตัวแค่เดินเล่น กินหญ้าทำตัวสงบสุข จนกระทั่งเราเนี่ยแหละครับบุกเข้าไปในบ้านของมัน และเริ่มโจมตีมันก่อน ทุกครั้งที่เราฆ่ายักษ์ได้หนึ่งตัว ร่างกายของวันเดอร์จะเริ่มคล้ำขึ้น ดูเหมือนซากศพมากขึ้นเรื่อยๆ จนกระทั่งในฉากจบความจริงก็เปิดเผยว่า ยักษ์ทั้ง 16 ตนนั้น แท้จริงแล้วคือ สิ่งที่ผนึกกักขังปีศาจดอมิน การที่เราฆ่าพวกคอลอสซัสไม่ใช่การกู้โลก แต่เป็นการทำลายกุญแจ เพื่อปลดปล่อยจอมมารต่างหาก ท้ายที่สุดวันเดอร์ผู้ถูกความรักบังตา ก็ถูกดอมินเข้าสิงร่าง กลายเป็นปีศาจร้าย ที่ต้องถูกผนึกเสียเอง เราไม่ได้เป็นผู้เสียสละ แต่เราคือคนที่เห็นแก่ตัวที่สุด และยอมแลกความสงบสุขของโลก เพียงเพื่อชีวิตของคนคนเดียว BioShock ดำดิ่งสู่มหาสมุทรกับเกมยิงมุมมองบุคคลที่ 1 กับเนื้อเรื่องขึ้นหิ้ง BioShock เกมที่พัฒนาโดยทาง Irrational Game วางจำหน่ายครั้งแรกในปี 2007 บนเครื่อง PC Xbox 360 แล้วก็ PlayStation 3 ตัวเกมจะเล่าเรื่องราวในปี 1960 เราคือแจ็ค ผู้รอดชีวิตจากเหตุการณ์เครื่องบินตกกลางมหาสมุทร ตัวเราเนี่ยครับว่ายน้ำไปเจอประภาคารแห่งหนึ่ง ที่เป็นหนทางเข้าสู่แรปเจอร์ มหานครใต้น้ำที่เคยเป็นยูโทเปียของเหล่านักวิทยาศาสตร์และก็ศิลปิน แต่ว่าตอนนี้มันกลายเป็นนรกที่เต็มไปด้วยคนบ้าคลั่ง ที่เสพติดสารพันธุกรรมที่เรียกว่าเอดัม โดยตลอดการเล่น เราจะได้รับคำแนะนำผ่านวิทยุจากชายที่ชื่อว่าแอตลาส เขาดูเป็นคนดี เป็นมิตร และเขาขอให้เราช่วยโค่นล้มแอนดรูว์ไลอันผู้ปกครองเมืองจอมเผด็จการ โดย gameplay ของเกมนี้คือเกมยิงที่ผสมพลังวิเศษ ผู้เล่นสามารถ combo กับสภาพแวดล้อมได้ ช็อตน้ำหรือจุดไฟ ผู้เล่นต้องบริหารทรัพยากร มีการเลือกสไตล์การเล่นทั้งลอบเร้นกับดักหรือยิงแหลกตามสถานการณ์ และจุดหักมุมของเกมนี้ ก็คือในฉากที่เราเนี่ยครับจะต้องเผชิญหน้ากับทางแอนดรูว์ไลอัน ซึ่งทางแอนดรูว์ไลอันนะครับเขาไม่ได้ต่อสู้กับเราเลย แต่เขานะครับเปิดเผยความจริงว่าเรานะครับไม่ใช่คนธรรมดา แต่เป็นมนุษย์โคลนนิ่งที่ถูกสร้างขึ้นมาในห้องแลบจากฝ่ายศัตรูของไลอัน เราถูกโปรแกรมสมองมาตั้งแต่เกิด ให้ทำตามคำสั่งใดๆ ซึ่งตลอดทั้งเกมที่เราคิดว่าเราเนี่ยเลือกทางเดินของตัวเอง เราเลือกที่จะช่วยแอตลาสในการกำจัดไลอัน แต่จริงๆแล้วเราเป็นเพียงแค่สุนัขรับใช้ หรืออาวุธที่มีชีวิตที่ไม่มีเจตจำนงเสรีเลย และที่แย่ไปกว่านั้นก็คือ ตัวละครแอตลาสที่ใช้เสียงคุยกับเรา แท้จริงแล้วก็คือแฟรงค์ฟองเทน อาชญากรตัวร้ายที่หลอกใช้ให้เราจัดการมนุษย์โคลนต้นแบบของเราเอง เพื่อที่เขาจะได้เข้ายึดครองเมือง ถึงแม้ว่าเราจะไม่ได้ตั้งใจทำชั่ว แต่การกระทำของเราทั้งเกม คือเครื่องมือในการทำลายล้างเมืองนี้อย่างสมบูรณ์ Braid เกม platformer ที่ดูหน้าตาธรรมดาธรรมดา แต่เนื้อในของมันลึกซึ้งจนน่าขนลุก Braid เป็นเกมที่สร้างโดยคุณโจนาธานโบลวางจำหน่ายครั้งแรกในปี 2008 บนเครื่อง Xbox 360 PC และก็ Play 3 เราจะได้รับบทเป็นทิม ชายหนุ่มใส่สูทที่เดินทางผ่านโลกแฟนตาซี เพื่อช่วยเหลือเจ้าหญิงที่ถูกปีศาจร้ายลักพาตัวไป จุดเด่นของเกมนี้ก็คือพลังย้อนเวลา ถ้าเรากระโดดพลาดตายเราก็แค่กดปุ่มย้อนเวลากลับมาแก้ไขใหม่ เนื้อเรื่องจะถูกเล่าผ่านหนังสือที่ทีมอ่านก่อนเข้าด่าน ซึ่งจะพูดถึงความผิดพลาดในอดีต และความโหยหาที่จะแก้ไขมัน จริงๆ แล้วพล็อตเกมนี้นะครับกับตัวละครเอกที่ช่วยเหลือเจ้าหญิง มันก็มีความเป็นคล้ายๆมาริโออยู่ใช่ไหม แต่ว่าความจริงแล้วเนื้อเรื่องของเกมนี้ค่อนข้าง dark กว่าที่คิด ตลอดทั้งเกมเราจะมุ่งหน้าไปทางขวาเพื่อไล่ตามอัศวินที่แบกเจ้าหญิงหนีไป จนกระทั่งด่านสุดท้าย ทุกอย่างก็เปลี่ยนไปครับ ในด่านสุดท้ายในโลกของเกมจะเล่นแบบย้อนหลัง ที่เราจะได้เห็นเจ้าหญิงหนีออกจากปราสาท และเราต้องช่วยเปิดทางให้เธอ แต่พอเกมเฉลยความจริง เราจะพบว่าเจ้าหญิงเนี่ยไม่ได้หนีอัศวิน แต่เธอนะครับกำลังหนีเราอยู่ เจ้าหญิงมองเราเป็นผู้คุกคามไม่ใช่คนที่จะมาช่วยเหลือ และอัศวินนี่แหละครับเป็นคนที่ช่วยเหลือเจ้าหญิง กับดักต่างๆที่เราเปิด จริงๆแล้วเป็นกับดักที่จับเจ้าหญิง ไม่ใช่ช่วยเหลือเจ้าหญิง ตัวละครทิมไม่ใช่ฮีโร่แต่เป็น stalker ที่เป็นคนรักเก่าที่หมกมุ่นและตามรังควานเธอไม่เลิก ซึ่งพอรู้ในจุดนี้แล้วเบสเป็นเกมที่มีเนื้อเรื่องที่ดีมากๆ และก็แฝงเชิงปรัชญาได้ดีเลย 12 Minutes เกมแนว thriller ที่เล่นกับเรื่องของลูปเวลา 12 Minutes เป็นเกมที่พัฒนาโดยทาง Luis Antonio วางจำหน่ายครั้งแรกในปี 2021 บนเครื่อง PC Xbox PlayStation แล้วก็ Switch ตัวเกมจะเป็นเกมแนวเนื้อเรื่อง Interactive คุณจะได้รับบทเป็นสามีที่กำลังดินเนอร์โรแมนติกกับภรรยา แต่จู่ๆนักสืบก็บุกเข้ามาในห้อง กล่าวหาว่าภรรยาของคุณฆ่าพ่อของตัวเอง และก็ลงเอยที่คุณถูกฆ่าตาย หลังจากนั้นคุณก็ตื่นขึ้นมาใหม่ที่หน้าประตู และเหตุการณ์ก็วนลูปไปทุกๆ 12 นาที โดยหน้าที่ของคุณก็คือการใช้ความรู้จากลูปก่อนหน้า เพื่อหาทางหยุดยั้งตำรวจช่วยภรรยา และหาความจริงว่าเกิดอะไรขึ้น ซึ่งจุดหักมุมก็คือ เมื่อคุณเล่นไปเรื่อยๆ ไขปริศนาไปทีละเปลาะ ความจริงที่น่าสะอิดสะเอียนก็ปรากฏ จริงๆ แล้วภรรยาของคุณนะครับไม่ได้ฆ่าพ่อของเธอ แต่ว่าเป็นคุณเองนี่แหละที่เป็นคนฆ่า เหตุผลเพราะว่าคุณรู้ว่าความสัมพันธ์ระหว่างคุณกับภรรยา มันคือความสัมพันธ์ต้องห้าม เพราะว่าความจริงแล้ว คุณกับภรรยานะครับเป็นพี่น้องต่างแม่กัน โดยคุณรู้เรื่องนี้แต่คุณเลือกที่จะลืมมัน และก็สานต่อความสัมพันธ์ต่อไป พ่อของคุณพยายามจะขัดขวางคุณในอดีต และคุณก็จัดการเขาซะ ลูปเวลาทั้งหมดนี้อาจจะเป็นเพียงแค่จินตนาการ หรือนรกในใจคุณที่สร้างขึ้นมาเพื่อหนีความผิด เพราะว่าท้ายที่สุดแล้ว คุณคือฆาตกร เป็นคนรักร่วมสายเลือด ที่ทำลายชีวิตครอบครัวตัวเองอย่างย่อยยับ Inside ผลงานจากผู้สร้าง Limbo ที่ยกระดับความหลอนและความหมายแฝงไปอีกขั้น Inside เป็นเกมที่พัฒนาโดยทาง Playdead วางจำหน่ายครั้งแรกในปี 2016 เราจะได้รับบทเป็นเด็กชายผู้ใส่เสื้อแดง ที่ต้องวิ่งหนีจากการล่าในโลกเผด็จการดิสโทเปีย เราวิ่งผ่านป่า ผ่านฟาร์มที่มีหนอนปรสิต เข้าสู่เมือง ลึกไปในโรงงานมนุษย์ที่น่าสยดสยอง เราเห็นมนุษย์ที่ถูกทำให้กลายเป็นหุ่นเชิดไร้สติ แต่จุดหักมุมก็คือ ในตอนจบ เรานะครับเข้าไปถึงใจกลางศูนย์วิจัย และพบกับ The Huddle หรือก้อนเนื้อขนาดมหึมา ที่เกิดจากการเอามนุษย์มาหลอมรวมกัน เด็กน้อยถอดเสื้อผ้า แล้วก็ถูกดูดกลืนเข้าไปในก้อนเนื้อนั้น จากนั้นเราก็จะได้รับบทเป็นก้อนเนื้อ และอาละวาดทำลายข้าวของ และฆ่าทุกคนที่ขวางหน้าเพื่อหนีออกไป คำถามก็คือ ใครเป็นคนที่ควบคุมเด็กมาตลอด ทฤษฎีที่น่าเชื่อถือที่สุดก็คือ เด็กเสื้อแดงนี้เนี่ยครับไม่ใช่ฮีโร่แต่เป็นเพียงหุ่นเชิดของเจ้าก้อนเนื้อ ที่เจ้าก้อนเนื้อเนี่ยครับบังคับจิตใจของเด็กนั้น ให้วิ่งบุกฝ่าเข้ามาเพื่อปลดปล่อยมัน และยอมสละชีวิตตัวเองเพื่อให้มันหนีออกไป โดยสิ่งที่เราทำมาตลอดก็คือการพาเหยื่อหรือเด็กเสื้อแดงไปสังเวยให้กับปีศาจ และตอนจบก้อนเนื้อก็นอนอาบแดดอยู่ที่ริมชายหาด มันคือชัยชนะของปีศาจไม่ใช่ของมนุษยชาติ Silent Hill 2 ตำนานเกมสยองขวัญที่เพิ่งจะถูกรีเมคไปสดๆร้อนๆ และมันก็ยังคงความยอดเยี่ยมไม่เสื่อมคลาย Silent Hill 2 เป็นเกมสยองขวัญจากทางทีมไซเลน แต่ว่าภาครีเมคพัฒนาโดยทาง Bloober Team วางจำหน่ายครั้งแรกในปี 2001 รีเมคปี 2024 ในเรื่องของเกมคุณจะได้รับบทเป็นเจมส์ซันเดอร์แลนด์ที่ได้รับจดหมายจากแมรี่ภรรยาของเขาที่เสียชีวิตไปเมื่อ 3 ปีก่อน ด้วยความหวังอันริบหรี่ เจมส์ขับรถมายังเมืองที่ปกคลุมไปด้วยหมอกแห่งนี้ เมืองไซเลนฮิลเขานะครับต้องเผชิญหน้ากับสัตว์ประหลาดรูปร่างบิดเบี้ยว ระหว่างทางเขาก็ได้เจอกับผู้รอดชีวิตคนอื่นที่มีปมในใจ และจุดหักมุมของเกมนี้ก็คือ ตัวเกมจะค่อยๆเฉลยว่า สัตว์ประหลาดทั้งหมดในเมืองนี้ไม่ใช่ผีสางที่ไหน แต่มันเป็นภาพสะท้อนในจิตใต้สำนึกของเจมส์เอง และความจริงที่เจ็บปวดที่สุดก็คือ แมรี่ภรรยาของเขาไม่ได้ตายเพราะโรคภัยเมื่อ 3 ปีก่อน แต่เป็นเจมส์เองนั่นแหละที่เป็นคนเอาหมอนอุดจมูก จนเธอขาดอากาศหายใจตาย เธอเสียชีวิตด้วยมือของเจมส์เอง เพราะเขาทนเห็นเธอเจ็บปวดไม่ไหวด้วยโรคภัย หรืออาจจะเป็นเพราะว่าเขาเหนื่อยหน่ายที่ต้องดูแลผู้ป่วยติดเตียง ซึ่งก็แล้วแต่คนจะคิดนะครับ เจมส์สร้างเรื่องโกหกขึ้นมาเพื่อหลอกตัวเอง และหนีความผิด การมาที่ Silent Hill ไม่ใช่การตามหาภรรยา แต่เป็นการมารับโทษทัณฑ์ ในความจริงแล้วเราเนี่ยแหละครับที่เล่นเป็นฆาตกรที่ฆ่าภรรยาตัวเองมาตั้งแต่ต้นเกม Little Nightmare พบกับเกมผจญภัยตัวจิ๋วในโลกยักษ์วิปลาสที่ตอนจบทำเอาคนอ้าปากค้าง Little Nightmare เป็นเกมที่พัฒนาโดยทาง Tarsier Studio วางจำหน่ายครั้งแรกในปี 2017 ในทุกแพลตฟอร์ม ตัวเกมเราจะได้รับบทเป็นซิก เด็กหญิงตัวเล็กในชุดผ้ากันฝนสีเหลือง ที่ต้องหาทางหนีออกจากเดอะมาวเรือสำราญใต้น้ำขนาดใหญ่ ที่เป็นร้านอาหารของเหล่าปีศาจตะกาตะกาม เราต้องลอบเร้นแก้ปริศนา และหนีจากการถูกจับกิน แต่สิ่งหนึ่งที่แทรกแซงเข้ามาตลอดทั้งเกมก็คือ ความหิวของซิกที่รุนแรงขึ้นเรื่อยๆ ในตอนแรกซิกจะกินแค่ขนมปัง ต่อมาเขาเริ่มกินเนื้อสดๆ จุดเปลี่ยนสำคัญก็คือ มันมีโนมหรือภูตตัวเล็กๆ ที่ช่วยเรามาตลอดทั้งเกม เขานะครับยื่นไส้กรอกให้กับซิกกินด้วยความหวังดี แต่ซิกเลือกที่จะไม่กินไส้กรอก และก็โจนเข้าไปกัดคอของโนมแทน ฉากนี้คือจุดที่บอกว่าความบริสุทธิ์ของซิกได้ตายลงไปแล้ว และในตอนจบซิกได้เผชิญหน้ากับ The Lady หรือบอสใหญ่ และเอาชนะเธอได้ ซิกเนี่ยครับตัดสินใจที่จะกิน The Lady เพื่อดูดกลืนพลังวิเศษ จากนั้นก็เดินผ่านห้องอาหาร และดูดพลังชีวิตของแขกทุกคนจนตายเกลี้ยง ซิกไม่ใช่เหยื่ออีกต่อไป เธอคือสัตว์ประหลาดตัวใหญ่ที่น่ากลัวยิ่งกว่าใคร มันแสดงให้เห็นเลยว่า ตั้งแต่ที่เราเล่นมาซิกกลายเป็นผู้ร้ายโดยที่เราไม่ทันตั้งตัว The Last of Us Part 2 ยอมรับตามตรงว่ามันเป็นเกมที่ผมชอบที่สุดในด้านเนื้อเรื่อง ถึงแม้ว่ามันอาจจะไม่ได้ถูกใจใคร แต่มันก็มีแง่คิดบางอย่างที่น่าสนใจมากๆเกี่ยวกับเกมนี้ ในแง่คำถามด้านศีลธรรมของเกม The Last of Us Part 2 เป็นเกม Action Adventure วางจำหน่ายโดยทาง Naughty Dog ในปี 2020 บนเครื่อง PS4 แล้วก็ PS5 และก็วางจำหน่ายใน PC ภายหลัง เนื้อเรื่องของเกมนี้จะต่อจากเกมภาคแรก 5 ปี เอลลี่และโจเอลเขาทั้งสองใช้ชีวิตสงบสุขในแจ็คสัน แต่แล้วโศกนาฏกรรมก็เกิดขึ้น เมื่อแอบบี้หญิงสาวลึกลับบุกมาสังหารโจเอลอย่างโหดเหี้ยม ต่อหน้าต่อตาเอลลี่ ซึ่งภายในครึ่งแรกของเกม เราจะได้รับบทเป็นเอลลี่ ที่สุมไฟแค้นออกเดินทางสู่ซีแอตเทิลเพื่อตามล่าแก๊งของแอบบี้ เธอทำการจัดการทุกคนที่เกี่ยวข้องกับแอบบี้ gameplay มีความดุดัน รุนแรง และเต็มไปด้วยอารมณ์โกรธแค้น แต่จุดหักมุมของเกมนี้ก็คือ ในช่วงกลางเกม ผู้พัฒนาทำสิ่งที่กล้าหาญที่สุด คือการบังคับให้เราสลับไปเล่นเป็นแอบบี้ด้วย คนที่ฆ่าโจเอล ตัวละครหลักในเกมภาคแรก เราจะได้เห็นว่าแอบบี้ไม่ใช่แค่ตัวร้ายไร้มิติ เธอคือลูกสาวของหมอที่โจเอลฆ่าตายไป ในตอนจบของเกมภาคแรก เพราะโจเอลต้องช่วยเอลลี่สำหรับแอบบี้แล้วโจเอลคือปีศาจร้ายที่พรากพ่อของเธอไป และทำลายความหวังในการรักษาเชื้อไวรัสของโลก ในมุมมองของเอลลี่แอบบี้คือปีศาจที่พรากคนที่เหมือนพ่อของตัวเองไป โจเอลคือคนที่สำคัญที่สุดของเธอ แต่สำหรับแอบบี้โจเอลก็คือปีศาจร้ายเช่นกัน ที่พรากพ่อของเธอไป รวมถึงเอลลี่ก็คือปีศาจร้าย ในแง่ของแอบบี้เช่นกัน ที่ทำการสังหารเพื่อนสนิทของเธอทั้งหมด แต่ถ้าหากว่าใครเคยเล่นเกมนี้ตอนที่คุณเล่นเป็นเอลลี่ ในการสังหารคนเหล่านั้น คุณไม่ได้รู้สึกเศร้าเสียใจแต่อย่างใดเลย ในแง่ของแอบบี้ที่สังหารโจเอล ก็คงจะมีความคิดที่คล้ายๆกัน ถึงได้บอกไงครับว่า The Last of Us Part 2 มันคือผลงานสุด masterpiece ที่ถ้าหากว่าเรามองลงไปอย่างเป็นกลาง เราจะได้เห็นการเขียนเนื้อเรื่องที่ชาญฉลาดอย่างมากเลย เป็นอย่างไรกันบ้างครับกับเนื้อหาตลอดเวลาที่ผ่านมา เรานี่แหละคือตัวร้าย เกมเหล่านี้สอนให้เรารู้ว่าบางครั้งมุมมอง คือสิ่งที่กำหนดความดีและความชั่ว ถ้าเรามองในมุมมองแค่เรา เราคือผู้ถูกกระทำเสมอ แต่ถ้าลองถอยออกมาในมุมมองคนอื่น เราอาจจะเป็นฝันร้ายที่สุดของพวกเขาก็ได้ และถ้าหากว่าคุณมีตัวละครในใจที่เกี่ยวข้องกับเนื้อหานี้ คุณสามารถคอมเมนต์ไว้ที่ทางด้านล่างได้เลยครับ ผมอ่านทุกคอมเมนต์นะ สามารถไปพูดคุยกันได้เลย ก็โอเคครับผมเดี๋ยวผมก็ขอจบคลิปนี้ก่อนดีกว่า ซึ่งถ้าหากว่าใครชอบใจ ผมต้องฝากให้ท่านช่วยกดไลค์กด Subscribe เพื่อให้เรา G-Content มีกำลังใจในการทำคลิปต่อไปด้วยครับ และวันนี้ก็ผมบาสก็ต้องขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ